ไหลมาซ้ายแล้วใส่ขวาเรียบ
เลือก
เรียบเรียบ
เลือก
โอ้ต้องบอกว่าขึ้นนำเร็วเลยฮะในรอบชิงชนะเลิศในคู่นี้อะว่ายังไงวีระเทพป้อมปานยัดมาแล้วใส่ขวายัดมาเปิดสองแล้วก็เรียบ
ปัง
เรียบ
ปัง
เรียบเรียบตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห นามันตาแล้วทะแยงมุมมาทะลุมาแล้วก็ใส่ขวาเรียบ
เลือก
เรียบ
เลือก
เรียบ
เอาเว้ยเนี่ยนะรุ่นนี้ยัดต่อมาธีรศักดิ์ดีส้นเท้ามาใส่ซ้ายโก้โก้โก
โก้โก้โก้ การนัดที่สองประตูสองคุณทีผมที
ได้ทางเสาย้อนขึ้นมาใส่ซ้ายโก้
โก้
ยัด
แล้วก็ เลือกเลือกเลือก
โอ้เดือดพุดพุดเดือดพุดพุด
โอ้โหเนี่ยสมเป็นคู่ชิงเหลือเกินนะครับบางตอน
โอ้โห นี่แหละฮะสมกับเป็นคู่ชิงเซเรจะมีสูตรหรือเปล่าสำหรับสุขอิ่มยัดมาโก้โก้
โก้โก้
โก้
โก้ ครับหลบเพ่
นี่เป็น เอฟ ซี ตัวยงเลยนะสุฟันใจใจเด็ดยัดมาแล้วโก้โก้
โก้โก้
โก้ ทดเวลาบาดเจ็บ
เนี่ยต้องบอกว่าแค่ช่วงครึ่งนาทีแรกเท่านั้นนะ
โอ้โหเนี่ยเอา
บอลมานี่ครับมาที่ปรเมศแล้วปะปะปะเรียบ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 
ครั้งตามตีเสมอได้สี่ครั้ง
อ๋อ
โอ้โหเอาเว้ยโดนนำสี่ครั้งตามตี
ไหลหัวมาที่ปรเมศยัดมาแล้วก็เรียบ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 
แอบ โอ
โอ้โห้
ย
นี่ครับ
เอาแล้วเว้ยกลับขึ้นมานำบ้างแล้วสำหรับณัฐวุฒิสุขอิ่มฮะ
โดน โอ้
โชคดีสุวรรณแหวนปัง
ปังหอย
ยัง
ยัง
เยอ
ยังไม่ได้แล้วแต่เท้าขวาเรียบเฮ้ยเรียบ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 
ะ เฮ้ย แล้ว
อ่าฮะ
และขึ้นนำก่อนอีกแล้ว
อ่าฮะ
มาดูว่า
บอลมาปยัดมาแล้วก็เรียบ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 
ต่อ
หนึ่งครับ
โอ้หัวจะปวดเออตรงแดนหน่อยทีนี้รู้แล้วว่าใครเป็นใคร
ใครเป็นใคร
แม่เขาบอกว่าเนี่ยคุณเดมอนเขาบอกว่าเฮ้ย
แล้วก็
เรียบ
เรียบเรียบเรียบ
โอ้น้ำตาตกลงโจกจากบอลโอ้โหเป็นไงเรากอดเสาเถียงเข้ามาไอ้หมีภู
นี่ถึงสองกันมาแล้วเจ้านี้ดึงเข้าซ้ายใส่ขวาเรียบ
เรียบ
เรียบเรียบเรียบ
ลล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 ชูจ้าจ้า โอ้โหเอา
และเจ้านี้ผาบอลขึ้นมาเองเอาละครับและเจ้านี้ยังไงครับคืนมาแล้วใส่ขวาเรียบเชื่อ
หัวจะ
บวก
โอ้โหเอาเด่น
ตกเกษตร นี่ครับและเจ้าวันนี้ยังไงยังเปิดมาปั๊บปั๊บเหลามาแล้วก็เรียบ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  เอ
แล้วก็
แล้วก็
หมด
เว
เวลา
ลา
แบบนี้มันมีผู้
ครับผม
แบบนี้ก็คดี
เปี้ยในทัวร์นาเมนต์นี้สำหรับ eFootball Jay Cup สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ FATEAGAIN
แชมเปี้ยนเฟเดเกน
สุดยอดจริงๆครับเจ้าฟลุกครับ
สุดยอดจริงๆครับ